บัวฟ้าใส ท็อปไลน์นะ กับบทเพลงเพราะๆซึ้งๆโลกของผึ้งนะหลากหลายบทเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ๆได้นำมาร้องกับการบรรเลงกับบทเพลงลูกทุ่งอมตะ บัวฟ้าใสท็อปไลน์ครับโลกของผึ้ง
สวัสดีค่ะ
เฮียท็อปไลน์มาเองเลยนะวันนี้
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกที่มี ยังต้องมี รินรน
ก็ไม่รู้ใคร โตใจไป แล้ว ก็ ได้ใช้ ตอบ อย่างใจ ใจ แต่ว่า คร่าวๆ แบบ โตมาก็ วันแล้ว โบราณเขาบอกว่า คนตาย ไม่ได้ ก็บอกว่าคนตาย ต้องเขียนลบไม่ได้ ตก สถานการณ์แล้ว ทำแล้ว ไม่ได้ โต ก็ต้องไหว้ประชาสัมพันธ์
ศิลปินคุณภาพ จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์โดยเสี่ยเคนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเพลงจบแล้วปรบมือ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ
เขาเรียกพลังใจที่แสนดี
ค่
จ้า
นะ
ะ
สำหรับศิลปิน
บัวฟ้าใสท็อปไลน์นะคะกล่าวกล่าวสวัสดี แฟนๆ เอฟ ซี แม่ๆนะคะ ชาววัดทับกระดานทุกท่านเลยนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องบัวนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มาขึ้นบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้
จริงๆเขาจัด
น้อมรำลึกนะคะถึงคุณแม่
เขาจัดมาสามสิบสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ปกติหนูจะไปที่วัดภาษีเจริญนะคะเอกมัยใกล้ๆในกรุงเทพ
โอ้ในกรุงเทพ
แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้มีโอกาสมาถึงที่เลยนะคะ
จ้ะ ดีลูก
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ
ไม่เป็นไร
ต้องขอบคุณบอสใหญ่จากท็อปไลน์ไดมอนด์ด้วย
ก็ ใช่ค่ะบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ท่านเจ้านาย
ขอบคุณเสียเค จัดส่งมา อาก็ขออวยพรให้หนูโชคดีและประสบความสำเร็จ
นะคะ ค่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยบารมีของพุ่มพวงดวงจันทร์สนับสนุนและให้กำลังใจกำลังใจ บัวฟ้าใสต่อไปนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้หลานสาวด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
เอาธวัฒน์
ขอบคุณนะ
เอาชุดนี้ต่อเลย